โอเค นี่คือช่วงก่อนจะไปเริ่มคลิป เรามาดูเซิร์ฟเวอร์กันว่ามีคนแต่งตัวแปลกๆไหมอย่างแรกแล้วเราเห็นน้องคู่ครับ
เอ้ยอย่าพี่นกคูแกรี่มอนดีกว่า
ซาโชซาโช เซิร์ฟต่อไป
เออ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
นีโอ
อุ้ย อันนี้ไม่ใช่นีโอธรรมดา
มึงเห็นสายล่างวะ
ฮะ
What the fuck หน้าเป็นอาวคนนี้แต่ทำไมตัวเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ตัวเป็นทิงกี้วิงกี้ เฮ้ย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 
มาเฟียโซ
กูว่าแล้วต้องมา สุดท้าย
ไอ้ปองมา
เฮ้ยบ้านนี่คอมแบนบ้านนี่คอมแบน
โอเคพอไปเล่นกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบละโอ้ย โอเคทุกคนในวันนี้เรามาพร้อมเพรียงกันเอาเรามาชุมนุมปาดุบทุยไม่ใช่
The fuck
วันนี้เรามาพร้อมเพรียงกันในเกมที่เราห่างหายกันมานานนะอย่าง Pillar Chase 2ดองมา3 อัปเดต Edition และวันนี้พวกเรามี เราสมาชิกมาเพิ่มเยอะแต่มีข้อแม้คือมีคนหลุดออกมา2คนไม่ดี3คนแรกเลย หันมาครับ
ครับ
คุณต้องขายพิซซ่าไม่ใช่เหรอ
ผมลงทางครับผมตอนนั้นผมกำลังจะไปส่งพิซซ่าให้กับแชนครับแต่คือมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับมันทำรถผมพังครับผมเลยต้องมาอยู่ที่นี่
โอเคเอาละส่วน นายคนนี้ครับมาทำไมครับ หันมาครับ
อ๋อ
You're mine.
เอ้า คือคนอื่นหลุดมาจาก Roblox ยังพอว่านะเว้ยแต่ดูคนนี้ดิ
เขาหลุดมาจากริมบาร์คัมปานี
โอเคซึ่งสมาชิกเราก็มีแค่นี้ครับแต่ เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษคนนี้ซึ่งจริงๆเขาเคยออกคลิปผมมันแหละแต่เขาเพิ่งมาแนะนำตัวจริงจังตอนรอบนี้เขาอยู่กับ Metal Sonic ด้วยโอเคแนะนำตัวนะครับ
อ๋อสวัสดีครับผมนายกาเซอร์เองครับจากช่องไอดีกาเซอร์ครับฝากตัวด้วยครับ
โอเคซึ่งอย่างที่ผมบอกไปผมดองมา3อัปเดตแล้วก็จะมีตัวของ Jeff the Killer วาเลมและตัวล่าสุดอย่างติงกี้วิงกี้
กิฟซี่
ซึ่งถ้าถามว่าประวัติศาสตร์ตรงนี้เป็นไงเดี๋ยวเราจะให้ ไอ้โจจัดเลยมันนอนอยู่ มึงมานี่ดิ อ่ะไปรอประวัติไป โอเคเอางั้นก็ได้ชืบขยับหน่อยสวัสดีครับอยู่กับผมโนโมจิห่างหายกันมานานนะครับสำหรับ Pillar Chase 2 ซึ่งรอบนี้เราก็ต้องมาเล่าประวัติ 3 ตัวกันเลยทีเดียวเพราะมันดองอัปเดตเอาล่ะเราจะเริ่มจากตัวแรกเลยนั่นก็คือเจฟฟรีย์บูดหรือเจฟ the Killer นั่นเองโดยทางด้านประวัติความเป็นมานั้นเจฟ the Killer ปรากฏตัวครั้งแรกบนอินเทอร์เน็ตในช่วงปี 2008-2011 ใน Creepypasta ซึ่งประวัติของเขาก็มียูทูบเบอร์มากมายเล่าไปแล้วผมเลยจะขอไม่ลงลึกเรื่องประวัติแล้วกันส่วนเจฟ the Killer ใน Pillar Chase นั้นจะมีความเร็วที่ 23 พร้อมกับ stamina อยู่ที่ 90 และ damage ในการโจมตีอยู่ที่ 25 ซึ่งถือได้ว่า basic เลยโดยทางด้าน skill ของเจฟ the Killer อย่าง Silent Stalker โดย skill นี้ตัวของเจฟจะทำการย่อตัวลงซึ่งแน่นอนจะทำให้เดินช้าขึ้นแต่ damage โคตรเยอะเลยบอกไว้ก่อนโดย damage จะเปลี่ยนเป็น 70 หน่วยและเสียงเท้าของเจฟก็จะเบาลงด้วยส่วน skill ที่ 2 อย่าง Medical Haste โดยเจฟ the Killer พอกดใช้ skill นี้จะเป็นการวิ่งเหมือนไปเสพอะไรมาซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะดื่มน้ำแตงโมเกินขนาดแหละซึ่งก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับข้อมูลและความสามารถของเจฟ the Killer ส่วนทางด้าน skin ของเขาเนี่ยเอาอันที่ผมชอบแล้วกันนั่นก็คือ Silence ซึ่งทุกคนมองว่ามันเหมือนดัดดัดแซนแต่สำหรับผมลองใส่เพลงนี้เข้าไปสิ
내게는 고통밖에 없습니다.
เอาล่ะทางด้านตัวละครตัวต่อมาอย่างวาเลมซึ่งตัวของวาเลมก็มาจาก mod Minecraft เช่นเดียวกับฟ็อกวอนแถม skill คล้ายๆกันอีกซึ่งตัวของวาเลมนั้นมี speed อยู่ที่ 26 พร้อมกับ stamina อยู่ที่ 30 และ damage ในการโจมตีที่ 10 ถึง 30 เพราะว่าการโจมตีของวาเลมสามารถชาร์จได้ซึ่งในคลิปนี้ผมไม่รู้โดย skill แรกของวาเลมก็คือ Demonic Illusion โดย skill นี้พอวาเลมใช้จะเป็นการหายตัวคล้ายๆกับฟ็อกบอลแต่วาเลมต่างกันเพราะตัวของวาเลมจะทำการทิ้งร่างโคลนเอาไว้ในที่ที่ใช้ skill ซึ่งร่างปลอมเหล่านี้ก็สามารถให้ buff กับผู้เล่นได้แต่ตัวของวาเลมก็สามารถ warp กลับไปได้เช่นกันซึ่งพอ warp กลับไปจะสร้าง damage ทั้งหมด 30 หน่วยและเป็น AOE อีกต่างหากทางด้าน skill ต่อมา Trickster Truth ซึ่งวาเลมจะเดินเร็วขึ้นแต่ไม่สามารถกดวิ่งได้ซึ่งตัวของวาเลมก็จะตีแรงขึ้นและสามารถไฮไลท์ผู้เล่นได้ซึ่ง spoil ไว้ก่อนเลยว่าในคลิปผมเล่นโคตรโง่เลยเอาละแล้วตัวละครตัวสุดท้ายอย่าง The Stricken หรือ Tinky Winky นั่นเองอย่างที่เรารู้กันตัวของ Tinky Winky มาจากเกม Slendy Tubby ซึ่งเรียกได้ว่าเขาเป็นตัวไฮไลท์ของเกมเลยโดยความเร็วของ Tinky Winky จะมีความเร็วอยู่ที่ 17.5 ถึง 27 วงเล็บว่าร่างธรรมดา พร้อมกับ stamina อยู่ที่ 165 มึงบ้าหรือเปล่า พร้อมกับ damage อยู่ที่ 30 โดย skill แรกของเขาคือ Infected Mustard เอ้ย Custard ซึ่ง skill นี้ก็ตรงตัวเลยครับเขาจะวางคัสตาร์ดไว้บนพื้น ซึ่งถ้าผู้เล่นอยู่ใกล้ มันก็จะสร้าง damage ต่อเนื่องจนถึง 50 เลยทีเดียว ส่วน skill ที่ 2 อันนี้ไฮไลท์ของ Tinky Winky เลย นั่นก็คือ Transform ซึ่งจะเปลี่ยนให้ Tinky Winky กลายเป็นแทงโดย stat ของร่างแทงนั้นจะมีความเร็วอยู่ที่ 21 พร้อมกับ stamina ที่ 110 และ damage ในการโจมตีที่ 50 โดย skill แรกของร่าง Transform ก็คือ Ground Pound ซึ่งดูก็รู้ว่า skill นี้ศิษย์เอก MX แน่นอน ส่วน skill 2 ไม่ต้องพูดเยอะฮะโยนหินจบไป ซึ่งก็คงมีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตที่ผมดองมาทั้งหมดอ๋อแล้วก็ spoil อีกอย่างก็แล้วกันก็คือผมไม่ได้เล่น Tinky Winky ในคลิปนี้นะ แต่ถ้าผมแนะนำคนที่เล่น Tinky Winky มันไปดูคุณกันฮะจบ แต่ระวังหูแตกด้วยเด้อเอาล่ะไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ เอาละหลังจากที่เรารู้ประวัติตัวละครกันหมดแล้วก็มาพูดทำเพลงเนาะ อีหลอบเดิม วับ
3 2 1
เราจะเจอกับโอ้รู้เรื่อง
โล
โอ้
อุ้ยเล่นฮะทำไมต้องด่าเนี่ยครู
ไอรับบ่ได้ไอรับบ่ได้อายุโอเค
I love knocking out teeth.
โอเคแป๊บนึงโอเคตาม
โอเค
มาแล้วมาแล้ว พูดปุ๊บยังไม่ทันอะไรมาแล้วโอเคโปรดระวังครูเขาไว้ดีครูคนนี้เขาไม่ใจดีเหมือนครูวงกลมแล้วหรอกนะ
ก็มาเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าพูด
<laughs>
พี่คิม no
จำไว้นะป้อง
อะไร
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมามึงจะเป็นโลมนุษย์ให้กู
เหี้ยให้กูเป็นลมแล้วมึงมีเกาะไว้ตรงไหนทำไมอ่ะ
มันไม่เกาะอะไรเว้ยแต่มันตีกู
นั่นไง
โยมา
โอ้ย
กูเกลียดคำพูดตัวเองว่ะ คำทำนายกูนี่แม่ง
ไม่นักเข้าไม่เขาเหลือแค่แขน เขาเหลือ
ได้ยินเสียงเจ้ามาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
โอ้ยเกือบเก็บ
เย่ ไม่อย่าอย่า
มันเป็นคำทำนาย
เปิดคลิปมาแขกรับเชิญเราก็โดนแล้ว
ฟีโน่มึงห้ามตายถ้ามึงตายมึงเป็นเกย์
ห้ามตายเป็นเกย์ด้วยไปเลยโอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่นะ
พี่ชายรอดเฉย
โอ้
เห็นกูเหรอ มึงเพิ่งเห็นกูเหรอกูเดินมาใกล้สักขนาดเนี้ย
กูไม่เห็นโอ้สวัสดีครับ ขอซื้อของหน่อย แค่กำลังซื้อของเขาอยู่
ไม่ต้องซื้อ
Why don't you
วายโซฮันเสีย
กูสายข้างหน้า
โอ้ยตัวฮันเสีย
กูสายอยู่ข้างหน้ามึงเลยนะ
เรามาฟังเสียงของฟีโน่กันนะครับ
ไม่
นั่นเสียงฟีโน่เหรอ
ใช่
นั่นเสียงกี้มันเหรอ
ใช่
ผมสัญญากับครูว่าผมจะลาออกแล้วไปเรียนกับครูวงกลม
ไอ้เหี้ย
พี่อย่าจับไหล่ผม
กูมาแล้วซุ่มผักเจาะตับมึงถือกูแท้
เชี่ย
ปากกู
<laughs>
ดูเหมือนว่าอิงเฟลผู้นี้เขาว่าอีซ่าเลยด้วยเว้ย
กูถือกูสี่ดาคักแท้ไปใส่ไอ้ไปใส่ไอ้ ผมขอโทษ
มึงตีเบคอนไปก่อนเลย
ผมขอโทษอีหลีไอ้ มันไม่มีทางเลือก
เฮ้ย อยู่แถวนี้
มึงโคตรเชียร์เลย
ฮัลโหล
ตกใจหมด
ไอเสื้อแดงมันอยู่ไหนวะ
วะทำไมต้องผม ทำไมต้องผมด้วยผมไม่เข้าใจ
เสื้อแดงพิซซ่าหรือเสื้อแดงญี่ปุ่น
เขามีพิซซ่านะไปหาเขาก่อนก็ได้อุ๊ย
แจ็คพอต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงหูวะนี่ปีหยัง เอาหายไปไหนวะ เฮ้ย
ตกใจหมด
ไฟใช้น้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามึงหูบ่นี่ปีหยัง
ปีหยังวะ
ปี25แล้วมึงหูบ่กูไผ
ไผ
องค์ดำ2025 ไปใส่ บอแมนเรา2024กู2025แล้วกูแก่คือแล้ว1 ปี
โอ้ยถึงมากเลยอเล็กวิ่ง
โอ้ดู ไปไป วิ่งไป
อุ้ย
เขาพุ่งมาแล้วโอ้โดนไหมน่ะโอ้เหนื่อยด้วย
ฮัลโหล
เหี้ยชิบหาย
โอ้ไม่ อีสังกู What the fuck
อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงกับเด็กโกโลโกโซ การเจ็บกูเป็นโจโฉ
เราต้องดูว่าระหว่างเมทัลกับ สับปะรด
มาเฟียโซ
สับปะรดโอ้มาเฟีย
เขาตายแล้ว
ใครจะเป็นคนคุมแก๊งต่อ
มอง
นักวิ่ง4 คูณ 100อายุ 8,000
8,000 ปี พี่โน่
โอ้
พี่โน่
ไม่มีทางไปด้วยประเด็น โอ้
พี่โน่ พี่โน่
เขาตาย
yes yes
โอ้โหแล้วท่ายังได้ตาต่อไป โอ้โหชิต อะไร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 
เด็กน้อยกำลังดิ้นไปดิ้นมา
ไปไป โอ้โห
ด่านนี้ด้วย
กินปลาไม่ใช่เรื่องตลก
ทุกคน
กำลังจะพูดเลยกูโดนดักอีกแล้ว
โอ้ชาโด ไม่ โฮลิคิง
ก็ดี
ยังไม่กลายหมูนะ
พี่โน่เรามีอะไรเราคุยกันได้พี่โน่ว้าวระบาพูดรอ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 
ชาโด
ไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
โอบราบราโอบราบรา
กูว่าอยู่แถวนี้กูว่าอยู่แถวนี้กูว่าอยู่แถวนี้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มาเฟียโซ่กูไม่ตาย
<laughs>
กรีดร้องอย่างน่าสงสาร
ถ้านายได้ยินฉันฉันจะบอกนายแม่งทำกูคนหัวลุกเลยไม่คนตูดลุกไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
คนขาย
วิ่งหนีแล้ว
วิ่งวิ่ง
ไม่ทันแล้วอู้อู้
เหี้ยมัน
มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคน
รอชีวิตหนึ่งคนก็ได้
สู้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 ไอ้หนูสู้สู้
มาแล้ว
เสียงมันใกล้มาก วิ่งดิโอ้ บ
ตาย
ตายเลยตายหมดเลย
ชิบหาย
โอ้ โอ้
ไอ้ป้อมมึงโดน target แน่
กูยังไม่อยากตาย เอาละ
โอ้มาแล้ว
again
แม่นางมาแล้ว
again ด้วย เออ
ขอสอบถามผู้รู้นะครับผมสามารถเรียกแกว่าแม่นางได้ไหมครับ
กาเซอร์มึงแก้ผ้าอยู่วะ
ฮะ
เดี๋ยวรอดูในคลิปมึงแก้ผ้า เอ้า
กูใส่
เดี๋ยวอย่าบอกนะแก้ผ้าหมดเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่
กูโดนแล้ว
โอ้ no
ไม่สันใจ
โอ้ no
ไม่โอลีสันชะ รอดว่ะ
โอ้มัน
อ่านแล้วมองทำไม
โอ้ no
ทำไมเนี่ยว้าว
モカちゃんが教えてくれ
ใครก็ได้ติดผมติด ไว้ชีวิตผมด้วย
ใช่
ไซเกอร์
โอ้โหดูกี้ดิ
Return to pig Return to pig คนขายพิซซ่า
คนขายพิซซ่า
ใช่พลังงานบางอย่าง
โอ้
ตายแล้ว เปล่าที่เล่นตลก
หนีอะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเค
ว่าฝั่งนู้นเจออะไรแน่
มึง
เอาชิบหายคนขายพิซซ่า
คนขายพิซซ่า
ไม่ใช่เดินมาตรงนี้นะ อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
เดินหายหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่งมาเป็นตัวเลยเมื่อกี้ ขอสักครั้งให้เจ้าของคลิปมันรอดเถอะ
ไม่มันไอ้ป้อมมันไม่เคยรอดเลยวิดีโออะ
กลัวไม่ใช่ตอนนี้ว่ะ
ไปดิ
19 8
โอเค
7อาจจะรอด
ขารอดแล้ว
ไม่ปิดประตู
เจ้าของคลิปรอดแล้วเจ้าของคลิปรอดแล้ว
รอดแล้ว
รอดสักครั้งเถอะกู แต่ต่อไปอ่ะมึงระวังไว้ sniper 100 เมตรอ่ะ
ไม่มีเดทอ่ะ
ครับ
นะ โยนตั้งแต่ทางใต้ของอินโดนีเซียขึ้นมาภาคเหนือของไทย
เออเพื่อนมาผิดทางป่ะเพื่อนโอเคแต่โอ้มองนานเหลือเกิน นี่กูอยู่เมืองเททับบี้นะไม่ใช่ Silent Hill
Silent Hill
โอเคเราจะรอดไปด้วยกันอุ้ย
Lion King จัด
อุ้ย
โอ้กูมาแล้ว
ตกใจหมดไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นโล่มนุษย์ให้พวกนายเอง
วิ่งก่อนเพื่อนนี่กูฮาเลยนะ
ไม่ต้องห่วงทุกไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นโล่มนุษย์ให้พวกนาย
นั่นไงมันวิ่งก่อนเพื่อน
ได้ยินเสียงกูวิ่งเลย
ว้าวป้อง มึงพูดซะเท่นะมึงวิ่งก่อนเพื่อนเลยนะ
นั่น
โอ้โอ้
อุ้ย
ยิงจากทางใต้ของอินโดนีเซียขึ้นมาภาคเหนือ
เฮ้ยแล้วอะไรจะขอคลิปเนี่ยนะ แล้วอะไรจะขอคลิปเนี่ยนะ
เอาป้อง
เอาชิบหายแล้วมึง
เฮ้ย
บอกเลยว่ามึงรอดได้แค่ตาเดียวอ่ะ
เออ
ได้
โอเคมันไม่ตามมาแล้วโอ้โอ้ไม่ ซ่อนตัว
กูวิ่งไม่ได้เหี้ยใครวิ่งล่อมา
แล้วคิงช่วยด้วย ช่วยกันหน่อยนะซิมบ้า
แบบกูหันไปเห็นตัวนึง
Surprise motherfucker.
เออซิมบ้าโชคดีนะ
ซิมบ้า
มูฟาซ่า
ซิมบ้า
โอ้ยไม่เอามูฟาซ่าไม่เอา
เอาเชี่ยละ โอ้เกือบตายโอเคแต่ได้ตายจริงเลยได้อีกไม่ช้าแต่ไม่ใช่วันนี้ โคตรดีละมั้ง yes
นั่นกูเห็นคนกำลังวิ่งหนีหุ่น
เหี้ยแม่งรอดด้วย
ต้องออกลงแล้ว skin นี่
โอเค
ซื้อมา เอาเอลไอ้เหี้ยกูจะออกลงเลย
ดูก่อนดีไง
โอ้ด่านมึงด้วยนะ
ด่านตัวเองด้วยประเด็น
เฮ้ย อัดมาพร้อมกันเลย
โอ้ตายแล้วจูๆไว้นักเรียน
ไม่จูแล้วไม่จู
อะไรวะ
ช่วยด้วย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปอง
แล้วพวกเรามาทำอะไรกันตรงนี้
เอานอกไปละ
ว่าไง
อันนี้ทำอะไร ทำไงดีบ้างโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันที่กำลังทำลายปีศาจ
ถ้าเกิดกูเห็นไอ้ป้องวิ่งมานะ โอ้ยกูพูดแล้ว
ช่วยเหอะมาก่อน
โอ้ตรงเอาชิบเป่งละ
ท
แล้วก่อนป้อง
ทำ
no no
เร็วนี้
แล้วก็ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
ป้องเร็วนี้
เรียบร้อย
อ้าวจาน เป็นไรอาจารย์
สบายดีไหมครับ
กูไม่อยากโดนทิกกี้มิกกี้
บอกนี่คือวิธีการรับมือทิกกี้มิกกี้เว้ยมองดูกูมองดูกู
ยังไงนะ ไหน
เนี่ยวิธีเว้ย
ออกเกม
ออกเกมเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดำออกลง
วันต่อยกันใช้คอขี่เลย
ชาโดโหลดเสร็จยัง
ยิงประมาณตันหนึ่ง
I see one of them.
มาดูขอหน่อยขอนิดนึงขอนิดนึงก็ยังดีขอนิดนึง
2,000แล้ว
นิดนึงอันนี้คือนิดนึงแหละเนี่ย
ไม่นะมาเฟียโซ
ป้องใช้
ใช้ยาสีฟันอะไรครับ
สีอะไรอ่ะ
ผมใช้เกลือครับผม
แค่เกยเดี๋ยวไม่พอครับต้องมีสมุนไพรด้วย
ขาวกว่าผิวอีกเนี่ย
คอเกลือสูตรเกลือสมุนไพร
กูโหลดแล้ว
วิ่งสวนเลย
โอ้
ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆวะไอ้สัตว์
ยวิ่งผ่านหน้ากันไปยับยับเลย
เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้ๆวะ
It's time, man.
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยกูพูดอุ้ยสัตว์เนี่ย
โอ้ เย้ ลอยจิ้มจิ้มมา เย้
ใครวะ
เฮ้
<laughs>
ว่าแล้ว
ทำไมป้องมันมือเจ็บใครวะ
สวัสดีครับ
นานคนรักซ่า
ท่านสมาชิกชมรม
ใครมันแอบอะไรตรงนั้นอ่ะ
อยู่ทำไมครับ
มันวิ่งไปแล้ว
Monkey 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 back to monkey back to monkey
อย่าทำแบบนี้
เฉียบบังอี
โอ้ยเหนื่อยไม่เจ็บหรอกครับ เดี๋ยวก็ตาย นี่ก็เด่น
อย่าทำผมเลย
คุทงมาเคียวสมิดา
คนรักอ่า
โชคชะตากันแกล้งกูพระเจ้ามันแกล้งกู
มากองตามอยู่
ก็อีเอิร์ธมันแกล้งกู
ยิ้มหวาน โอ้ แล้วก็ถึงทุย โอ้โห
พี่โน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้าง
No
ใครโดนวะ
ฉันจะเป็นโล่มนุษย์ให้พวกนายเองโอ้อยู่ไหนอยู่ไหน
กูจะโดนอีกไหมเนี่ย
เสียง
พวกโอ้ย
อย่าทำแบบนี้โอ้
มันอยู่ข้างหลังวิ่ง
คุณบ้ากว่า
โอ้ชิตชิบไปแล้ว
ไปเลย
ฉันมีสิ่งจะบอกกูโดนคัสตาร์ดและมันกำลังมา ได้โปรดได้โปรดครับท่านไว้ชีวิตผมเถอะกูไปแล้ว
No โอเค
ไม่โดนกิน
โอเค
มา ไม่ปิดประตูด้วย
PCX ต่อ
โอ้
ลิงหลุดสวนสัตว์มาแล้วโอไอโอเวอร์อีก your earth
พี่ชายไม่ใช่ MX
โอเค โอ้โหเปิดมากูได้ยินเสียงกรี๊ดก่อนแหละเฮ้ยเอาละ
อุ้ยอุ้ย ทำไมกูเห็นคนล้มวะ
อุ้ย
ไม่ต้องห่วงเรารอดแล้วล่ะมั้งนะไม่รอดแล้วล่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
เมื่อกี้เราโดนหินโยนใส่หน้า
ไอ้ปองมึงอีกแล้วเหรอ
I'm sorry.
ไม่ต้องห่วงชาโดจำคำนี้ที่กูเคยพูดกับมึงในคลิป W สนุปได้ไหม มาร่วมกรรมกับกู มาร่วมกรรมกับกู
โอ้ยแสบ
มาร่วมกรรมกับกู
เจอหน้าที่ไรตายตลอดเลยอะ อุ้ย
โอเคพวกเราเห็นข้างหน้าใช่ไหมครับ สู้ตายย่าหลบ
กูหอย
ว่าไงนะ หลบเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่หลบแล้วไอ้หนู
ฆ่าตัวตายเอง
รู้ใช่ไหมพี่เดินมาหมายความว่าไง
กูบอกเลยเจอหน้าไอ้ป้องตายตลอดเลยอะ
อะไร
มันกำลังมาหนูหนีไป
กูเจอหน้าไอ้ป้องกูตายตลอดเลย
โอเคมันคงไม่มาแล้วล่ะไม่เหลือ
ทำไมชาโด
เอาบอตเตอร์เกิล
โอ้ไม่
มึงฆ่าเมียกูมึงต้องชดใช้เอาตัวมึงมา
มึงฆ่าพ่อกูวะ
อะไรทำอะไรอ่ะ
The fuck พี่ชายทำอะไรพี่ผมเห็นนะพี่
ไอ้โยนหินโอ้ อะฟอบอล โอ้โห
โอ้โห
โอ้รู้สึกว่าพี่แกเฟี้ยวนะครับรอบนี้ โอ้อย่ากูจะไม่มอง
ปอ
กูจะไม่มองกูมองมันแล้วกูมองมันแล้ว
กูหันไปมุมซ้ายไหนป้องกูตายเลย
ไอ้เบิ้มขอเข้าน้ำ มา โอ้กาเซอร์ให้กูได้สัมผัสถึงวาเลมเหอะมึงอย่าเป็นกอซิลล่าขนดกนะเว้ยป่าดงดิบ มาแกบิง
Let's go gambling
ไอ้เหี้ย
งั้นตาต่อไป
ไอ้เหี้ยป่าดงดิบทุกคนระวังป่าดงดิบเคลื่อนที่นะเว้ย
กูเกลียดคำทำนายตัวเอง
Hello guys.
กู
พวกคุณสองตัวไม่ซวยกันที่ผาย
ไปไหน
มาดิ
I'm sorry brother
ไอ้เหี้ยกูตกใจปกติไอ้เหี้ย รอบนี้เชื่อกูสักครั้งเถอะ
อย่าลองเชื่อ
โอเคอย่าเชื่อกูเลยอย่าเชื่อกูเลย
สวย
เอาชาโดไม่เจอเหรอ ไม่มาเลยกูแท้ด้วย หลบไป
รอด
หลบไปป่าดงดิบเดินได้ วิ่ง
ชื่อวะ
ไปไหนแล้ววะ
ฮัลโหลขวาลายซ้ายดี
ฉันใช้ชีวิตทีละ1/4 ไมล์
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว อีกหนึ่งนาที ให้เจ้าของคลิปรอดจากป่าดงดิบนี้ก็พอแล้ว
แจ็คพอตวิ่งมาเจอเลยอะ
มองไม่เห็นเลยอ้าว
ลาก่อนกล้อง จบแล้ว จบแล้วกล้องจบแล้ว
กูจะอยู่มุมนี้กูจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นกูอยู่มุมนี้
ทางด้วยความเร็ว100% ต่อชั่วโมง
ทางซ้ายหรือขวาขวาลายซ้ายดีกูไปซ้าย ไปขวาก็ได้
ไอ้กอดไม่โดน
ไม่แล้วเวิร์กพอยต์มาตรงนี้วะ
กล้อง
ไม่
ไม่มันจะไม่ซ้ำรอยเดิมประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย
กูอยาก
มันจะเหลือคนรอดคนสุดท้ายไม่ได้ไม่เอา
ตายไม่ปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เอาละ
เกียนด้วยนะ
ดาวลามาเล่นตัวของวอลเลมในด่าน dungeon
คือนายป้องอะ
โย
มาแล้
โอ้ย
ฮีโร่ฮีโร่
เอสพีสุสิก โอเค
นกกระสาพันดีนกเอี้ยงนกเอี้ยง
อาหาร พี่ฟองมึงรู้เจอหน้ามันคนเดียวแล้วนะถึงจะตายอ่ะ
นกกระสาพันดี
เว็บ เว็บกูไม่วันแคปอะไอ้เหี้ย
ประตูดิ
เปล่งเสียง เสียง
ล็อกเป้าหมายไปผนึก
มาดูนะ
เฮ้ยฟูตี้ฟูตี้ ซิลี่
ใครโดน
Innocent doesn't get you far
ใครเขาโดนเลย
Innocent get you far
อ่ะเจอพลังเสียง เออ แสบแก้วหูไปซะ กูเล่นไม่เป็นเลยไม่ถนัดเลยไอ้เหี้ย
โหแล้วด่าแบบนี้ได้ไงด่าแบบนี้ได้ไง
นาทีเดียว
Would you like to play
S P S O O S P S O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 
เอาตายเลย
ไปไหนแล้ว
Would you like to play
ไอ้เว็บแม่งโหลดอยู่
กูโดนสองจับ
โอเคเดี๋ยว ชาโดเก็บไอ้เว็บไว้อย่าเพิ่งฆ่ามันเก็บมันไว้ Would you like to play
เดียวก็ตาม รับไปแล้วเอาเงินมาให้โก้ ตายแล้ว50
กระโดดตายเย้ออกสนาม
เห็น
ใครซ่อนใครซ่อน
You're mine.
ฮัลโหล
แม่มือ
กูเห็น ฟาที่เรือด้วยโอ้แต่คงไม่ทันแล้วล่ะแต่ก่อนไป กดโพสดิเฮ้ยกดโพส ไม่กดให้กู
ไม่ทันแล้ว
กูจำได้กูใส่แล้วนะ เบรอ
มันจบลงแล้ว
ต้อง ต้องไปนอนนอกบ้านไป
โอเคเอาละจบเพียงเท่านี้ทุกคนอย่าลืมตัวชีพจรสีแดงไปละ